ดีจ้าพี่น้อง พบกับข้อยมื้อนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้องเอ้ย สัญลักษณ์นะยามหน้าแล้ง หน้าแล้งเข้ามาเยือนแล้วพี่น้องเอ้ย ต้นจานกำลังสิเป็นดอก พบกันมื้อนี้ก็เป็นวันที่ 31 มกราคม พี่น้องเอ้ย ใกล้สิสิ้นเดือนแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องชมเบิ่งบรรยากาศความแห้งแล้ง ความแห้งแล้งเข้ามาเยือนแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้ ฝนบ่ตกตั้งแต่เดือนตุลาคมพู้นแหล้วพี่น้องเอ้ย แห้งแล้งคักหลายอีหลีปีนี้ บ่มีฮอดหญ้าสิให้งัวให้ควายกินพู้นละ อยู่ไฮ่อยู่นา เลี้ยงงัวเลี้ยงควายคือเก่าจ้ะเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ หญ้าก็อืดอืดพู้นนะ งัวก็ได้ผูกเล็มตัวเฟือง หญ้าก็มีเล็กๆน้อยๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย ตอนเช้าตอนแลงก็ต้องได้อาศัยฮำแล้วก็เฟืองให้เพิ่นกิน ให้งัวให้ควายกินพี่น้องเอ้ย หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อหลายเว็นแล้วบ่สำบายพี่น้องเอ้ย เป็นไข้ อากาศเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวหนาว ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงพี่น้องเอ้ย บรรยากาศแดดฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนคักอีหลี ฮ้อนจนเป็นไห้ยิบๆพู้นละ แดดจ้าเลย เลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ต้องได้อาศัยย้ายเอาพี่น้องเอ้ย ย้ายเอามื้อละ 3 หลัก 4 หลักพู้นละ พู้นน่ะ หญ้ากะอึดแท้ จักแล้งบ่แล้ง ต้นมะเดื่อหลายสิบปีนี่ก็ใบหล่นตายเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ ของป้าเพิ่นปลูกไว้นี่ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า อยู่หนองกกเหลืองรีสอร์ทคือเก่า หม่องเก่าพี่น้อง ยังบ่ทันได้เวลาไปทางใดพี่น้องเอ้ย งัวเลี้ยงควายคือเก่า โอ้ งัวควายก็แฮ่งบ่เป็นราคาช่วงนี้ก็ดี วิถีชีวิตชาวไร่ชาวนาพี่น้องเอ้ย อาศัยฟ้า อาศัยฝน ฝนดีกับชาวไร่ชาวนาก็ดีใจไปนำ เพราะว่ามีหญ้าให้งัวให้ควาย ถ้ามีฝนตกลงมาก็อาหารการกินของบ้านเฮาก็สิมีหลายพี่น้องเอ้ย เป็นปูเป็นกาปลา เป็นกบเป็นเขียด อ้าว ค่อยเล็มกินเจ้าคุณฮัก หญ้าอึด เดี๋ยวจักหน่อยจั่งค่อยเอาขึ้นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวถ้าพ่อบ้านเพิ่นมาหาก่อน เอาขึ้นคนเดียวก็บ่ค่อยไหวเนาะ งัวมันหลายตัว ห้าตัวพี่น้องเอ้ย ช่วงหน้าแล้งเขาเจ้าที่มีเงินมีคำก็จ้างรถไถมาดันนาพี่น้องเอ้ย นาอยู่ข้าง อยู่ใกล้เดียวพี่น้องเดียว จ้างเขามาดันนา ย้ายงัวย้ายควายแล้วบัดนี้ก็ขึ้นไปเถียงก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไปเตรียมสูบน้ำสูบในไว้ เอางัวเอาควายขึ้นไปกินน้ำบัดนี้ ต้นมะกอกก็ใบหล่นเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่ายังพอได้อยู่ได้กินอยู่มะกอกค่ะพุ้นนะ เป็นตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนจนฮอดเดือนมกราคมพี่น้อง หมาน้อยก็ฮ้อนแฮง ไปได้ ไปได้ เมือได้ มาแล้ว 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 ทางบ้านพี่น้องเนี่ยเนาะ เป็นแนวเลอเนาะ แห้งแล้งคืออยู่ทางบ้านอุดง อยู่ทางสกลนครอยู่บ่เนาะจ้า แห้งแล้งคักพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ น้ำเมืองแห้งมอกลอกพุ้นนะ แห้งละลายเคิ่งหนึ่ง ยังเคิ่งหนึ่ง เดี๋ยวจักหน่อยก็ได้พาพี่น้องหาปลาบัดนี้ นี่ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เด้อ ที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามาติดตาม ขอบคุณหลายๆ จ้า